ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ข่าวสารเลขคนนี้ครับเราไปอัปเดตหลังเกมกันหน่อยครับย้อนกลับไปเมื่อรายการของทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกันหน่อยครับเกมที่บุรีรัมย์ครับพบกับทางด้านเจ้อเจียง เอฟ ซี เมื่อล่าสุดครับมีบทลงโทษออกมาได้เลยครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียครับหรือทางด้าน เอฟ ซี ได้ประกาศลงโทษแบนสามนักเตะของบุรีรัมย์ได้แก่ทางด้านรามินเชดาเยฟเรียนเจมส์และทางด้านชิติพัฒน์แทงกลางครับจากเหตุวุ่นวายครับหลังจบเกมของทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม รอบเป็นกลุ่มกลุ่ม เอส นัดที่ห้าครับเกมที่บุกไปเยือนสโมสรเจ้อเจียง เอฟ ซี ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยครับและโดยซึ่งสโมสรอย่างทางด้านบุรีรัมย์นั้นครับได้บุกไปแพ้สโมสรเจ้อเจียง เอฟ ซี ครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองแต่ในช่วงหลังจบเกมนั้นครับกลับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อนักเตะและสตาฟทั้งสองทีมครับเกิดเหตุตะลุมบอลกันวุ่นวายกลายเป็นข่าวฉาวไปทั่วทวีปเอเชียในครั้งนั้นเลยครับและจากภาพและคลิปวิดีโอที่ปรากฏนั้นครับที่ถูกถ่ายไว้โดยแฟนบอลในสนามครับเชี้เห็นเลยครับว่าทางด้านรามินเชดาเยฟและทางด้านเรียนเจมส์สองแข้งของทางด้านบุรีรัมย์นั้นครับได้ถูกรุมทำร้ายร่างกายจากนักเตะและสตาฟโค้ชของทีมอย่างทางด้านสโมสรเจ้อเจียง เอฟ ซี นั่นเองนะครับและต่อมาครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียครับหรือทางด้าน เอฟ ซี ก็ได้ออกมาประกาศลงโทษแบนผู้ที่มีเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฉาวในวันนั้นครับซึ่งทางบุรีรัมย์มีนักเตะที่ถูกลงโทษแบนครับจำนวนสามคน ได้แก่ทางด้านรามินเชดาเยฟเรียนเจมส์และทางด้านชิติพัฒน์แทงกลางขณะที่สโมสรครับก็ถูกลงโทษปรับเงินด้วยเช่นกันเลยครับและส่วนขณะที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านสโมสรเจ้อเจียง เอฟ ซี ก็มีผู้เล่นครับที่ถูกแบนสามคนได้แก่หมายเลขหกหมายเลขเก้าและหมายเลขสี่สิบห้ารวมถึงสตาฟครับที่ลงมาก่อเหตุอีกสองคนด้วยกันเลยครับและซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านบิ๊กเนนั้นครับก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับเรานั้นครับได้ส่งหลักฐานภาพถ่ายและภาพวิดีโอให้คณะกรรมการเพื่อให้แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจากนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ของสโมสรเจ้อเจียงวิ่งเข้ามารุมทำร้ายนักกีฬาของทางด้านบุรีรัมย์ในพื้นที่ที่เป็นฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนักกีฬาของเราส่วนใหญ่ครับหลบเลี่ยงการปะทะและเข้าห้ามปรามมีบางคนครับที่หลบหนีไม่ทันถูกรุมทำร้ายครับจึงต้องป้องกันตัวและเข้ามาช่วยเพื่อนให้พ้นจากการรุมทำร้ายครับและตามภาพที่ปรากฏครับให้เห็นแฟนฟุตบอลได้เห็นแล้วเช่นกันเลยครับอย่างไรก็ตามครับเราก็ต้องยอมรับผลการตัดสินของคณะกรรมการจัดการแข่งขันและจะส่งผลให้บุรีรัมย์นั้นครับไม่สามารถส่งนักเตะทั้งสามคนซึ่งถูกระบุเลยครับว่ามีความผิดและลงโทษการแข่งขันในรายการของทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกตามที่ได้รับแจ้งซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่การแข่งขันวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้เป็นต้นไปเลยครับอย่างไรก็ตามครับดังนั้นครับการแข่งขันทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก็เป็นกลุ่มนัดสุดท้ายในบ้านกับสโมสรอย่างทางด้านเวฟโฟเรนโคฟุเราจะขาดผู้เล่นสำคัญทั้งที่ถูกแบนและได้รับอาการบาดเจ็บไปหลายคนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับและบทลงโทษที่ได้รับเป็นบทเรียนและประสบการณ์ล้ำค่า และเจ็บปวดสำหรับนักกีฬาและสโมสรบุรีรัมย์ซึ่งเหล่านั้นครับก็จะต้องหาวิธีทางป้องกันครับไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตทั้งในสนามและนอกสนามทั้งในประเทศหรือต่างประเทศบุรีรัมย์ต้องยอมรับครับต่อคำตัดสินครับสิ่งเดียวที่เราต้องทำครับก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะฝึกซ้อมครับและลงสนามไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะก้าวข้ามทุกปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้เลยครับและสำหรับทางด้านสโมสรบุรีรัมย์นั้นครับลงสนามไปแล้วห้านัดด้วยกันครับในรอบแบ่งกลุ่มมีหกคะแนนครับรั้งอันดับที่สามของตารางครับก็ยังมีลุ้นเลยครับที่จะเข้ารอบน็อกเอาท์ของทาง เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม โดยเกมสุดท้ายนั้นครับก็จะเปิดบ้านพบกับสโมสรอย่างทางด้านเวนโฟเรสโคฟุจากประเทศญี่ปุ่นในวันอังคารที่สิบสองธันวาคมครับที่จะคิกออฟเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเลยครับ และส่วนที่ข่าวสารที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าตองกวินกันหน่อยครับผู้รักษาประตูวัยสามสิบห้าปีครับออกมาเปิดใจหลังลงสนามครับคัมแบ็กช่วยเมืองทองในเกมนัดพิเศษครับที่เปิดบ้านเสมอกับทางด้านซัปโปโรไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันเลยครับโดยในเกมฟุตบอลเจลีกเอเชียชาเลนจ์ สองพันยี่สิบสาม Power by เมจิยาสุดะนั้นครับทีมเจ้าถิ่นครับอย่างทางด้านเมืองทองได้ใส่ชื่อของทางด้านเจ้าตองกวินครับกลับสู่ในสนามการแข่งขันนัดพิเศษพร้อมลงเป็นตัวจริงช่วยเมืองทองนั้นครับเปิดบ้านเสมอกับทางด้านคอนซาโดเล ซัปโปโรไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและซึ่งโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านเจ้าตองนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่ามีความสุขมากๆที่ได้กลับลงสนามได้อีกครั้งในฐานะผู้รักษาประตูแม้ว่าร่างกายนั้นครับจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ความรู้สึกต่างๆครับมันดีจริงๆที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆของทางด้านเมืองทองนั่นเองเนี่ยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านเมืองทองนั้นครับก็จะบุกไปเยือนสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี ครับในวันอังคารที่สิบสองธันวาคมนี้ครับที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมเนี่ยครับในส่วนที่ข่าวสารที่สามครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยครับล่าสุดออกมาชื่นชมเมืองทองสู้ได้ดีครับในเกมที่เสมอกับทางด้านซัปโปโรไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในแมตช์พิเศษด้วยกันเลยครับ ซึ่งโดยสลับควันหลงครับหลังเกมในศึกกระชับมิตรนัดพิเศษครับในรายการของทางด้านเจลีกเอเชียชาเลนจ์ สองพันยี่สิบสาม เกมที่ทางฝั่งของทางด้านสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรบุกไปเยือนประเทศไทยครับเพื่อที่จะลงฟาดแข่งกับทางด้านสโมสรเมืองทองโดยเกมนี้ครับก็จบลงด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและหลังจบเกมนั้นครับทางด้านสุภโชคครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงภาพรวมในปีนี้ของทีมและก็ชื่นชมทัพเมืองทองอีกด้วยเลยครับว่าทางนี้ครับก็ต้องขอชื่นชมเมืองทองครับที่วันนี้มาสู้ได้ดีส่วนภาพรวมของเราในซีซั่นนี้ครับส่วนตัวค่อนข้างที่จะพอใจกับผลงานของตัวเองและผลงานของทีมครับก็คงต้องกลับไปว่ากันใหม่ในปีหน้าเลยครับและสำหรับผลงานของทางด้านสุภโชคสารชาตินั้นครับตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เจ้าตัวนั้นครับลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบ นัดตัวจริง สิบสี่ นัดสำรองไป สิบหก นัดคิดเป็นเวลาครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า นาทียิงไป เก้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์พาทีมนั้นครับเก็บไป สี่สิบ คะแนนครับจบอันดับที่ สิบสอง ของตารางในศึกทางด้านเจลีก สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ออกเสื้อแบบพิเศษครับฉลองปกเกล้านันลงเล่นให้กับทีมครบสองร้อยนัดด้วยกันเลยครับ และล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านแบงค็อกนั้นครับก็ได้จัดทำเสื้อพิเศษครับโดยเป็นการผสมผสานเอกลักษณ์ของชุดแข่งของสโมสรครับในแต่ละปีนับตั้งแต่ที่ทางด้านเจ้าปกเกล้านั้นครับลงสนามให้กับแข้งเทพตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด มาจนถึงปัจจุบันเนื่องในโอกาสลงเล่นให้กับสโมสรครบสองร้อยนัดด้วยกันเลยครับและการออกแบบเสื้อพิเศษในครั้งนี้ครับเพื่อเป็นการตอบแทนความทุ่มเทให้กับสโมสรตลอดมาและเป็นที่ระลึกครับให้กับทางด้านปกเกล้าอนันต์โดยมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับและไม่มีการจัดจำหน่ายนอกจากนี้ครับทางด้านแบงค็อกยังเปิดเผยวิธีเดียวครับที่จะได้คือเป็นนักเตะแข้งเทพที่จะต้องลงเล่นให้สโมสรครบสองร้อยนัดเท่านั้นแหละครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ